โอเควันนี้ทุกคนนะผมวันนี้จะมาเล่นเป็นบาดอนในมิดนะครับเป็นอีกเซตหนึ่งที่อ่าเล่นเก่งถ้าสมมุติว่าเรามีเวลายิงไม่มากนะครับก็อันเซตนี้จะกินไม่กินอิวหรือว่าไข่เจียวด้วยนะจะกินเป็นแซนด์วิชนะครับเอาเลือดนะครับอ่าอันนี้ผม E ไม่โดนด้วยนะแต่ว่าข้อดีของเซตมันคือ มันถึกแล้วก็ มันสู้เก่งในกรณีที่แบบว่าปกติเราจะใส่หัวภูใช่ปะถ้าเราใส่หัวภูอ่ะแล้วในกะในตอนที่เรา fight อ่ะถ้าเรากดหัวภูได้แค่ครั้งเดียวอันนั้นคือหัวภูจะไม่คุ้มถูกไหมแต่ว่าถ้าเป็นหัวอมตะเนี่ยแล้วแบบเราสู้แบบว่ามีโอกาสกดหัวได้แค่ครั้งเดียวหัวอมตะจะเก่งกว่าหัวภูครับอ่ะประมาณนั้นพูดง่ายๆก็คือถ้าเราเจอตัวที่เรา kite ได้นานเนี่ยหัวภูก็จะเก่งกว่าเนื่องจากมันกดได้บ่อยกดได้สัก สามสี่ รอบ damage มันโอเคแต่ว่าถ้าเราเจอตัวที่เรา kite ไม่ได้บ่อยเงี้ยหัวอมตะจะเก่งกว่าครับอย่างในกรณีเนี้ยอ่าเรา E นัดแรกไม่โดนและ E ของบาดอนปรับมาไม่โดนสะท้อนแล้วนะครับตอนนี้ก็คือค่อนข้างดีขึ้นก็ไม่ได้แพ้หัว hunter เท่ากับแต่ก่อนนะครับเจอหัว hunter ก็เขาก็ได้แค่กัน damage เราก็ยิงฟรีไปประมาณนี้อาจจะเห็นว่าตอนเนี้ยผมยิง E ไปสองรอบรอบแรกรอบแรกไม่โดนนะก็คือสรุปคือ E โดนแค่รอบเดียวนะครับตอนนี้ wind walk แต่ว่าเขาจิ้มโดนก็ถือว่าพลาดไปจริงๆถ้าเขาจิ้มไม่โดนผมจะออกมายิงพิษไม่ให้พิษมันหายสาม stack ด้วยนะ แต่ว่าเขาดันจิ้มโดนนะครับอันนี้เรามีหัวอมตะเราก็เล่นปกติไปเลยไม่ต้องกลัวนะครับผมแล้วอันนี้เขาไม่มี E แล้วเขาปิด undead ไม่ได้ก็เล่นชิวๆไปก็ยิงพิษชิวๆไป กด wind walk กดรองเท้านะครับ มีรองเท้าก็กดเนี่ยทีเนี้ยเรายังเหลือหัวอมตะอยู่เราก็กดหัวแล้วก็ยิงเขาเข้ามา trade แล้วเรามี E ด้วยคือยังไงยังไงก็ชนะนะอันนี้คือ E ไม่โดนรอบแรกด้วยแล้วก็เขาได้ติดตัวเราด้วยเพราะว่ามาถึงคือผมยิงเขาตกมาโดยที่ โดยที่เขาอยู่ติดตัวเราด้วยแต่เราเป็นตัวใครนะแต่ว่าเขาได้อยู่ติดตัวเราถือว่าเขาได้เปรียบเรื่องที่เรา E ไม่โดนกับเรื่องที่ได้อยู่ติดตัวเสียเปรียบก็แค่เรื่องเกียร์แต่สเปคผมก็ไม่เต็มอ่ะ <laughs> มีแค่นี้นะครับธนูไม่เจ็ดร้อยใครธนูเจ็ดร้อยก็แนะนำเลยมันเล่นเหมือนหัวภูเป๊ะเลยแค่ว่ามันต่างกันตรงที่ว่าหัวภูมันจะดีกว่าถ้าเรา kite ได้นานแบบยิง E ได้บ่อยครับแต่ว่าหัวนี้จะดีกว่าถ้าเราเจอตัวที่แบบว่าติดตัวเราตลอดเวลาครับ แค่นั้นเองครับ เพราะว่าตอนนี้ประมาณถ้า tier เท่ากันนะ E ประมาณสองรอบเขาก็ตายแล้วซึ่งหัวเนี่ยจะยื้อให้เรา E สองรอบได้ อ่าครับแต่หัวภูจะทำไม่ได้ถ้าเราเจอตัวแบบนั้น อันนี้ E ลงเนินนะครับแล้วก็ไม่โดนที่เหลือก็เล่นเหมือนบาดอนปกติเลยครับแค่ว่าเราเป็นรองเท้ารอยัลในกรณีที่เรามั่นใจว่าเราชนะคือการที่เราใช้รองเท้ารอยัลสู้ครับเราเราเสียเปรียบนะครับเพราะว่ารองเท้าเรามันแค่วิ่งเร็วแล้วก็โดนขัดได้รวมถึงต้องใช้เวลาชาร์จด้วยมันเสียเปรียบตัวตีใกล้มากเราจะใช้รองเท้ารอยัลกรณีเดียวคือเรามั่นใจว่าตัวที่เราสู้อยู่เป็นตัวที่เราชนะแน่นอนเราจะใช้รอยัลครับเพราะว่าถ้าเราชนะแน่นอนเนี่ยแปลว่าเขาต้องหนีเราซึ่งถ้าเขาหนีเราอะรอยัลจะไล่ได้ดีกว่าประมาณนั้นส่วนถ้าใครเจอแบบอาจจะเจอ Battle Axe หรือเจอหอกตัวเมื่อกี้แบบผมอ่ะอาจจะจะไม่จำเป็นต้องใช้รอยัลเหมือนกันก็ได้นะจะใช้เป็นวิ่งเขียวก็ได้ครับที่วิ่งเพิ่มเลือดถ้าสมมุติไม่มั่นใจว่าจะชนะแต่ว่าอันเนี้ยผมมั่นใจว่าเออมันมันชนะแน่นอนชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็เลยใช้รอยัลดีกว่าเพื่อกันเขาหนีนะครับแต่ในตอนสู้จริงๆเนี่ยรอยัลมันค่อนข้างแย่เพราะว่าเนี่ยอย่างตอนนี้เขากดรองเท้าไปสองสามรอบเขาได้เลือดมาประมาณสองร้อย สามร้อยเงี้ย มันก็สองร้อย สามร้อยมันก็ เกือบจะเท่า E เราทีนึงแล้วนะ ถ้าเขาไม่ยืนแช่ฝนนะคือเหมือนเขารับ E เราได้ทีหนึ่งครับ เพราะนั้นอ่ะการที่เราไปใช้วิ่งอันเนี้ยเราก็จะเสียเปรียบเรื่องเลือดนะครับ จริงๆมันไม่ควรจะเลือดแบบเท่ากันถ้าแบบเราใครได้เยอะนะครับ แต่อันเนี้ยคือผมก็โดนขวานบ่อยแล้วก็ยังไม่ได้กินยาเลือดด้วยเลือดเลยดูน้อยนะครับ อันเนี้ย E เรามาอีกรอบหนึ่งแล้วเราก็ยิงไป มันคือปกติเลยอ่ะ มันก็คือบาดอนธรรมดาเนี่ยแหละแค่ว่ามันมีหัวไว้ save กันตายมีไว้ trade สู้ในตอนสุดท้ายเฉยๆครับ อันเนี้ยผมกด อันเนี้ยผมพลาด คือผมคิดว่าเขาอ่ะจะปาขวาน แต่ผมนึกขึ้นได้ว่าเขาเพิ่งปาไปสองรอบ คือเขาไม่มีขวาน ผมก็เลยกดหัวไป ซึ่งก็แปลว่าจริง ๆ แล้ว อันเนี้ยเราชนะแบบไม่ได้ใช้หัวครับ เพราะว่านั่นแหละ คือเขาไม่มีขวานอ่ะ มันไม่ต้องกดก็ได้ แล้วเราก็ติด undead ด้วย นั่นแหละครับ เขาสุ่มปาไม่ได้อยู่แล้ว เพราะนั้นเราก็ไม่ต้องใช้หัวก็ชนะ ประมาณนี้ครับ ก็คือหัวมันมีไว้เผื่อเฉยๆครับ มีไว้กด E ได้บ่อย แต่เดี๋ยวมันจะได้เห็นข้อดีของหัวอยู่ มันจะมีกรณีที่มันไม่ได้เป็นแบบนี้อยู่ที่ไม่ได้ใครได้บ่อย คือถ้าใครได้บ่อยแบบเมื่อกี้หัวภูก็ดีกว่าอยู่แล้วครับ อืม ประมาณนี้เนาะ แต่ว่าหัวภูมันก็มันก็เก่าแล้วไง ผมไม่อยากเล่นอะไรเดิมๆอ่ะ เออ แค่นั้นแหละ ผมก็เลยหาอะไรใหม่ๆเล่น ส่วนเจอ Bloodletter อันนี้ก็ชิลครับ คือถ้าเจอ Bloodletter แล้ว Bloodletter tier เท่ากันเนี่ย ก็ชิลเลย คือทำอะไรก็ได้ ยิง E ให้โดนแล้วยิงพิษไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ชนะเองอ่ะแทบไม่ต้องคิดอะไรนะครับ เอา Bloodletter มันสู้ไม่ได้อยู่แล้ว นะครับพอเปลี่ยนเป็นเสื้อไฟก็สะท้อนไม่ได้ ประมาณนี้ แต่ว่าต่อให้ใช้รองเท้าเนี่ย แล้วแบบเราเจอ Bloodletter เนี่ย เราก็ไล่ไม่ทันนะครับ ต่อให้ใช้รองเท้านี้ เพราะว่านั่นแหละอาวุธมันเร็วจริงๆ มันไม่สามารถไล่ได้ แต่แต่คือมันสู้ให้ชนะได้ ถ้า tier เท่ากัน ถ้า tier ไม่ห่าง หรือ tier ห่างก็สู้ให้ชนะได้ แต่เราก็ต้องเล่นให้ดีขึ้น ประมาณนั้น แล้วก็ที่ผมแนะนำเซตเนี่ย เพราะว่าตอนเนี้ย meta ใน mid อ่ะ มันมีแต่ตัวที่แบบว่าไม่ได้ชนะทางบาดอน มันมีแต่ตัวที่ค่อนข้างแพ้ทางบาดอนอ่ะ เออ มีตัวที่แบบ เขาเรียกว่าไงแพ้ฝน แล้วก็ไม่สามารถเข้ามายืน trade ในฝนได้ เป็นอาวุธที่ damage ช้าอะไรเงี้ย บาดอนมันก็เลยเหมาะที่จะเล่นแล้ว buff มาไม่โดนสะท้อนแล้ว รวมถึงเซตที่เราเล่นก็เป็นเซตที่ trade ได้เนื่องจากมีหัวอมตะ บางทีก็ยืน trade นิ่งๆก็ได้เลย เนี่ยครับมันก็ไล่ไม่ทัน อันนี้คือไล่ให้ดูเฉยๆนะว่าแบบเออมันไล่ไม่ทันนะ ใครที่คิดจะเอาไปฆ่า Bloodletter ก็ก็ต้องไม่ให้เขาหนีครับ อาจจะต้อง tier ต่ำกว่า อะไรเงี้ยเขาอาจจะไม่หนีหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเรา tier ต่ำกว่าแล้วตอนสู้จริงเลือดเราไม่ low เลือดเขา low เขาก็หนีอยู่ดีแหละมันก็ไม่เกี่ยวหรอก เพราะนั้นถ้าใครจะฆ่า Bloodletter ก็ทำให้ตัวเองแบบเลือดต่ำๆซะ คือทำให้ดูแบบแกล้งแกล้งแพ้นิดนึงอ่ะเออให้ให้ตัวเองเลือดต่ำๆแล้วเอาเพด้วยหัวอมตะก็ได้ให้เขาแทงไม่ตาย นั่นแหละแกล้งแกล้งแพ้นิดนึงอ่ะถ้าใครจะฆ่า Bloodletter นะประมาณนั้น อันนี้ผมก็ลงมาตรงปลายๆนะครับ แต่ว่ามันก็ยังติด สิบห้า วิอยู่ ถ้าใครจะลงอันนี้ก็ดูดีๆนะ พยายามลงห่างๆนะครับ อย่างน้อยติด สิบห้า วิเขาก็อยู่ไกลจากเรานะ อ่ะแล้วก็สู้นะครับ อันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรนะ คือ เขาเลือด low อยู่แล้ว คือมันชนะอยู่แล้วเนื่องจากเขาเลือด low แต่จะดูว่าแบบ อ่ะสมมุติว่าเราลงไปอย่างเงี้ย แล้วเขาลุมเราอ่ะ หัวอมตะมันก็มีข้อดีคือมันช่วยให้เรารอดได้ครับ ในจังหวะที่แบบว่า เรากดหายตัว แล้วหนีไปชาร์จรองเท้า หรือกดหัวอมตะ ยื้อเวลากดหายตัวให้รองเท้ามาอะไรเงี้ย หนีไปชาร์จรองเท้าได้ แล้วก็เมื่อกี้เราฆ่า Dagger Pear เสร็จใช่ป่ะ เราก็โดน Dagger Pear แทงมาด้วยสาม stack แล้วก็สู้กับเมสต่อนะครับ คือมันก็สู้ได้เนื่องจากว่าเมสมันเป็นอาวุธที่ damage ช้า บาดอนมันชอบตัวที่ damage ช้าครับ ให้มันกด E ได้บ่อย ยังไงก็ได้ เพราะว่า E เรามัน strong รวมถึงเราใช้ Q เป็นพิษเนี่ย ไม่ได้ใช้เป็นผักอะพิษมัน ทำ damage ได้ดีครับ คือถ้ามันสาม stack ตลอดเวลาเนี่ย มันก็มันแรงไม่เท่า Curse หรอก แต่มันคิดซะว่ามันคือน้องๆ Curse แล้วกัน ประมาณนั้น ซึ่งข้อดีคือมันปิด undead ได้ด้วยนะ ก็เวลา undead ก็จะติดนะครับ ให้เราเราจะใช้ยาพิษด้วยก็ได้นะ ผมเอายาพิษมาด้วย ยาพิษ ยาตัวใหญ่ แล้วก็ยาเลือด ยาตัวใหญ่เอาไว้สู้กับหมัดบอลเลอร์โกฟ one shot หรือเอาไว้สู้กับหมัดอวารอนก็ได้ ยาเลือดก็ปกติครับ ยาพิษก็ใช้ในกรณีที่เขาแบบมี undead แล้วเราอยากปิดแบบมั่นใจว่าชนะอยู่แล้ว แบบไม่ต้องกินยาเลือดเงี้ย แล้วเราจะใช้ยาพิษปิด undead อะไรเงี้ย อันนั้นน่ะใช้ยาใช้ยาพิษได้นะครับ ซึ่งเราก็ปาตอนเขาเหลือหลอดหนึ่งแล้วก็ยิงฝนแล้วก็ Q ให้มันสาม stack นี่แหละ อืม เนี่ยอย่างข้อดีของหัวตอนเนี้ยครับ อันนี้ผมไม่ได้กดนะ แต่ผมจะบอกสมมุติว่าเนี่ยเราโดนลงมาแบบสิบห้าวิเหมือนกันเนี่ย เราก็ยิงสามารถยิงเขาต่อจนเขาเกือบตายได้ หรือว่าเขาตายไปเลยเงี้ย แต่สมมุติว่าต่อให้เขาไม่โดนยิงต่อจนตายจริงอ่ะ เราก็มีหัวอมตะครับ คือมันก็ยื้อให้เรา trade เขาชนะได้อยู่ดีอ่ะ อ่ะ อันนี้คือ อันนี้จะเป็นอีกข้อข้อดีที่แบบว่ามันจะเห็นชัดนะครับ คือตอนที่เราโดนลุม เพราะว่าโดนลุมหัวภูมันกากอยู่แล้วมันทำอะไรไม่ได้ โดนลุมอ่ะ หัวภูมันเก่งคือหนึ่งหนึ่งหนึ่ง แล้วก็เล่นกับระยะเล่นกับเวลา ถูกไหมอ่ะ แต่ว่าหัวอมตะมันก็ดีในกรณีเมื่อกี้คุณลองคิดสภาพดิ สมมุติว่าต่อให้เขา skill มาครบจริงเขา E แทงเราเราก็ไม่ตายนะ มีหัวอมตะเราก็ยัง trade ชนะได้นะ หัวโดนลบไม่ได้ด้วย ประมาณนั้นนะครับ อันนี้ผมก็จะเปิดกล่องแต่ก็นั่นแหละโดนเมสตัวเดิมมาขัดก็เลยไม่ได้เปิดนะครับ ซึ่งแน่นอนผมฆ่าเขาไม่ได้ เมสมันก็เหมือนบัตรเลเทอร์เราไล่ไม่ทันครับ ผมก็เลยลงไปข้างล่างแทนนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะให้ได้เห็นข้อดีของหัวอมตะละเนี่ยในกรณีที่เราไล่ฆ่าแบบเนี้ยหัวภูมันอาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์เพราะเราไม่ได้สู้หน้าตรง คือเราเป็นฝ่ายไล่ฆ่ามากกว่า แล้วเรามีโอกาสโดนลุมด้วย เพราะเราเข้าไป เราเข้าไปฆ่าในระหว่างที่เขาสู้กันอ่ะ คือเราเป็น third อ่ะ แต่จริงๆคือไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้จงใจจะ third นะ เพราะว่าเราก็ลงเก็บกล่องพร้อมกันก็อย่างที่เห็นอ่ะ คือผมแค่จะลงเก็บกล่องอ่ะ แล้วมันเก็บไม่ได้ผมก็เลยมาตรงนี้แทนแค่นั้นเอง ประมาณนั้น เนี่ยอันนี้ผมก็ทำใจไปละ คือมันมันต้องโดน third อยู่แล้ว เพราะว่าเราเราเข้าไปตรงกลางระหว่างเขาสองคนอ่ะ ยังไงเขาก็น่าจะเอาเราก่อน เพราะเขาเลือด low ทั้งคู่เราเลือดเต็มอ่ะ ก็ฆ่าไปก่อนตัวหนึ่งครับ อ่ะอีกตัวหนึ่งเนี่ยคือลองคิดสภาพว่าถ้ามันเป็นหัวภูแม่งไม่มีประโยชน์เลยนะในในในการสู้สองหนึ่งแบบเนี้ยคือเราไม่ต้องการ damage เพิ่มนะแต่เราต้องการเวลามากกว่า อ่ะก็เป็นหัวภูเมื่อกี้ก็ฉีดได้รอบนึงอ่ะอันนี้ cooldown มาเสร็จก็ฉีดได้อีกรอบนึงซึ่งก็ไม่น่าจะต่างกันถูกไหม เพราะว่า damage ที่ฉีดอ่ะคือตอนนั้นผมฉีดลงหอกตัวหนึ่งซึ่งมันอาจจะไม่ต้องฉีดก็ได้แต่อันนี้มันแย่ไปหน่อยผมยิงบาดอนตอน undead มันติดพอดีคือไม่ได้ตั้งใจจะยิงแต่ว่าคือจังหวะที่ยิงอ่ะมันดันเป็น undead ติดพอดีเพราะเขา skill สวนมาพอดีครับ แล้วก็หัวอมตะตอนนี้กดทำให้เขาต้องกดเสื้อ wind walk แล้วเรายังมีเสื้อ wind walk อยู่เขา skill ไม่โดนจริงๆเมื่อกี้น่ากดเสื้อ wind walk ก่อนกดหัวอมตะถือว่าผมพลาดแล้วกันนะ เพราะว่าตอนที่เรากด wind walk ก่อนมีโอกาสที่เขาจะสุ่ม skill มาโดนครับเนี่ยแต่มันมีประโยชน์ตรงนี้แหละประมาณนี้ได้ แต่มันยังไม่เห็นชัดแบบตอน trade ครับคือถ้าเราเจอตัว trade ที่เข้าถึงตัวเราแล้วเรามีหัวอมตะตัว trade แม่งโคตรเกลียดเลยถ้าคุณเป็นคนแบบเคยเจอคุณน่าจะเข้าใจ feel ครับ อ่านี้ก็สู้กับเมสตัวเดิมเนี่ยเราลงอัดหน้าได้เลยนะถ้าเขาเป็นอาวุธที่ damage ช้าเราลงอัดหน้าได้แบบนี้เลยคือยังไงเราก็ชนะครับอาวุธเรามัน มัน trade แรงมากตอนนี้ในใน mid นะมัน trade แรงใน mid เพราะว่าใน mid มันมีแต่ตัวตัว damage เบามันเลย trade แรงใน mid ยกเว้นเกตฟอร์ตัวเมื่อกี้กับพวกไฟแล้วก็พวกตัว damage แรงปกติอย่างพวกคาวิ่งอันนั้นก็อีกเรื่องนึงอันนั้นก็พยายามไขหน่อยนะครับแต่ว่ามีหัวอมตะมันก็ยื้อให้เราอีได้อีกรอบโอกาสชนะก็เยอะอยู่ โอเคอันนี้คือเจอตัวที่สู้ได้ก็เล่นประมาณนี้ส่วนถ้าเจอตัวที่เราคิดว่าเขาสู้เราไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยให้เราใช้ยาพิษนะครับเอามาปา slow จะได้ปิด undead ได้ด้วยถ้าเขาแบบเขาสู้เราไม่ได้อยู่แล้วเขาเอาแต่วิ่งหนีอ่ะอันนั้นใช้ยาพิษได้เลย เพื่อจะได้ปิด undead ด้วยหรือต่อให้เขาไม่มี undead มันก็มันก็มีประโยชน์กว่ายาอื่นอยู่ดีเพราะว่าถ้าเขาจะวิ่งหนีเราอย่างเดียวเราจะใช้ยาเลือดกับยาตัวใหญ่ไปทำไมถูกไหมครับอ่าแล้วก็อีกข้อดีหนึ่งคือคนที่หนีเราอ่ะเขาจะชอบใช้ยา wind walk ถูกไหมซึ่งในกรณียา wind walk อ่ะมันทำให้แบบว่าเราฆ่าได้ง่ายเพราะว่าเรามี skill หนึ่งที่เป็นพิษแปะไปเรื่อยๆคือถ้าเราถึงตัวเขาตลอดเวลายังไงเขาก็ wind walk ไม่ได้นอกจากกิน wind walk ตอนที่พิษหมดนะครับ อืมอันนี้เขาก็กินไปแล้วล่ะแต่ว่าเขาตกม้าไงพอเขาตกม้าเขาจะม้าเขาจะ cooldown สามสิบวิใช่ไหมเราก็ขี่ม้าวิ่งหาได้ถ้าวิ่งถูกทางคือมันก็เจอครับ ถ้าสมมุติว่าเราลงมาถึงตัวเขาได้แบบเนี้ยสมมุติว่าต่อให้เขามี wind walk อยู่จริงนะสมมุติยังไม่ได้กินไปนะก็มันมันก็ไม่ได้อยู่ดีอะเพราะว่าเราจะสามารถแปะพิษได้ซึ่งพอเราแปะพิษไปมันก็เหมือนแบร์พาวอะที่มันทำ bleeding เรื่อยๆมันไม่สามารถกดยาได้อ่าพิษเราก็เหมือนกันมันเป็น damage มาทำ overtime เรื่อยๆกดยาไม่ได้ ถ้าเขาเป็น undead เนี่ยตอนเหลือประมาณหลอดหนึ่ง undead มันจะติดตอนประมาณหลอดหนึ่งครับหลอดหลอดกับลดลงไปอีกนิดนึงเพราะว่าหลอดหนึ่งอ่ะมันเท่ากับเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเราคือ undead มันติดตอนสิบห้าใช่ไหมหนึ่งหลอดมันคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเนี่ยหลอดพวกนี้มันจะมีทั้งหมดห้าหลอดหลอดละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเต็มร้อยพอดีถูกไหมอ่าเพราะนั้นอ่ะจำง่ายๆเลยไม่ว่ามันจะเลือดเท่าไหร่ก็ตามนะก็คือ undead จะติดประมาณตอนมันเหลือหลอดหนึ่งลดลงไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็นิดหน่อย ถ้าเราเจอคนที่สู้ไม่ได้แล้วเราจะฆ่าเขาเนี่ยแบบมั่นใจเราก็ชาร์จรองเท้าเข้าตรงที่ที่เราคิดว่าเขาอยู่เลยอย่างเมื่อกี้ผมคิดว่ามันน่าจะมีคนที่ฟาร์มอยู่แล้วแบบเกียร์น่าจะเป็นเกียร์ฟาร์มอะไรเงี้ยผมก็กดรองเท้าใส่แคมป์เลย ถ้าเราเจอเราก็ฆ่าก็แค่นั้นนะอันนี้คือวิธีอันนี้คือตอนที่เราฆ่าคนที่สู้ไม่ได้นะส่วนถ้าฆ่าคนที่เราสู้เราได้ก็ก็เล่นปกติเหมือนเล่นบาดอนทั่วไปแบบต้นคลิป เนี่ยก็เข้ามา หาจังหวะกดรองเท้าเข้ามากดเสื้อผ่านมอนเข้ามาอะไรก็ได้ครับ แล้วก็สู้ไป ประมาณนั้น แล้วก็พอเราเป็นรองเท้ารอยัลเนี่ย มันทำให้ไล่ตัวที่แบบว่าเราอยากไล่เนี่ยได้ทันนะครับ เนี่ยอันนี้เขาเป็น Soldier เดี๋ยวดูนะรอยัลมันวิ่ง ถ้าถ้าเป็นกรณีเมื่อกี้เราอยู่ติดตัวเขาแล้วเขาวิ่งออกไปก่อนแล้วเรากดรอยัลเห็นปะมันทัน Soldier ด้วยนะ เนี่ยมันมันถึงพอดีเป๊ะเลย คือถ้าเป็นรองเท้าเขียวมันก็ไม่ถึงครับ เห็นไหมประมาณเนี้ย เออแบบเนี้ยได้นี่คือข้อดีของเซตนะครับ หัวก็อธิบายไปแล้วเสื้อก็ปกติโอเคประมาณนี้ครับ เอาไปลองเล่นกันดูได้ก็เป็นบาดอนเซตที่เก่งใน corrupt นะ ถ้าถ้าเป็นใน corrupt ก็ใส่รองเท้าเทนาแทนเก่งมากหัวอมตะ คือมันตัว trade ไม่ชอบอะครับ
I'd never known. Something about it felt like it'd been waiting my whole life. Is this home?